ทำหน้าอุ๋งอุ๋งหน่อย ทำหน้าอุ๋งอุ๋งหน่อยเหมือนแม่เห็นไหม เห็นแม่ทำไหมอุ๋งอุ๋ง ทำหน้าอุ๋งอุ๋งหน่อยน้องพลอย
เขิน
ลายผ้าประจำจังหวัดขอนแก่น
พี่เพชรชอบอันไหนนะลูกพี่เพชรชอบอันไหนอ่ะไปซ้อมไหนไหว้พ่อกับแม่ซ้อมไหมซ้อมไหนซ้อมซ้อม
ทำไงคะ
ไหว้
ไหว้ด้วย
ไหว้ด้วย
ไหว้ซ้อมอ่ะลูก
ไหว้ไหว้ด้วยค่ะ
ไหว้ไหว้ยังไงลูก
ไหว้ด้วย
ไหว้เร็วไหว้ไหว้ไหว้ยังไง
ซ้อม
สาธุด้วยสาธุ
สาธุ สวัสดีคุณพ่อก่อน
มอบให้ก็ต้องสาธุ
เอายันแตนสาธุ
อ๋อแต่สาธุอ่ะไปซ้อมไปซ้อมอ่ะสาธุพ่อจ๋าเอาไปให้แม่จ๋าแล้วสาธุลองดูอ่ะสา
สาธุโอ้ย นะ ให้แม่ให้แม่ สาธุด้วย สาธุ
ค่ะสาธุ
สาธุด้วยจ้า
ค่ะ
เอา bye bye
มุเจ้าบ่ได้ช้อนเด็ดเมื่อกี้
ช็อตยังค่ะ
เอานี่ไปเก็บได้ไหมคะเอาไปเก็บไว้ที่เดิมเร็ว
ไม่ที่ก็ว่าหันแล้วแค่จะไหนเกาะ แค่จะไหนเกาะ
นู่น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  นู่นสุดท้ายกับตาหนู
จอดแล้วค่ะล่าสุด
เอา ไม่เจาะไม่เจาะลูก
จอดแต่เอานิ้วถือแล้วนะเดี๋ยวนะ
ไม่เจาะ
อันนี้ทำไงเอาอันนี้ไปเอานี่ไปไหว้ยาย
เอาไหว้ท่านตา
สวัสดีสวัสดีสวัสดีคุณยายด้วยนะ
ซ้อมดูสิลูก ค่ะ
ค่ะ จ้าด้วยจ้าด้วย
เอาไปให้ยาย
อันน้องเพชรเอาไปให้คุณตาเพชรเอาไปให้ตา จ้าตาด้วยนะ
จ้าจ้า
จ้าสวย
ได้เลย
จ้าก่อน
ได้ไหม เยอะถึงไม่เอา
สวยไหมคะสวยไหมอ่ะถ้าพ่อเก็บแบบนี้ก่อน หนูชอบอันไหนอาชีหนูชอบอันไหน
มีจานโดนไหม
แม่ดอกไม้
โอ้เอาอย่าบีบ
เขา ดอกไม้เขาสั่งไอ้นี่
อย่าเจาะอย่าเจาะลูก
เขาส่งมาทางไหน
เถอะเกาะไม่เลย
เออโอเคไม่นะ
ไอ้พวกนี้เป็นของนอกหมดเลย
ไม่นะ
ไม่นะ
นั่นแหละ
แล้วก็
ไม่นะ
หมายถึงว่าจากถ้า
เรา
มาตับเพชรนะ
ต่างประเทศเขาส่งมาทางเรือ
ใช่
แล้วทำไมมันถึงเรา
ถ้าน้ำท่วม
มาตับเพชร
มาด้วยเครื่องบิน
มาตับเพชรนะมา
สมมติว่า เราสั่งคือเราต้องสั่งไว้ทิ้งไว้ล่วงหน้าด้วยเหรอ
ไม่
ขวาไหม
วันต่อวัน
อาทิตย์ใช่วันต่อวันก็ได้
วันต่อวันก็สิหอด
เขาจีบแบบ
เขามาลงเรืออยู่เสร็จ
3 วัน
จีบขวา
พอดีปักคลองหมดเลย
ปากคลองตลาด
เขาจีบเขา
ทีนี้ผลไม้ก็ต้องไปลองดูว่าตอนแรกว่าจะไปคุนหมิง
เขาจีบเขาจีบ คนเขาจีบ
ว่าจะบินไปดูมา
เขา
นะคะ
จีบเขาจีบ
ลองดูว่า
เขาจีบเขา
ดอกอันนี้สวยจังเลยอะสีชมพู rose gold
ไอ้พวกพรีเมียมมันจะมาจากไหนบ้าง อืม
ชมพูแบบน่ารัก
เข้าไป
มันก็จะแปลกๆไม่ตาก็จะแปลกๆไม่เหมือนแบบ ไม่รู้แปลกๆ
นั่งนั่งนั่งมานั่งแล้วลูก
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก